สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนๆชาวราศีเมษนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าโลกกำลังเหวี่ยงใครเข้ามาหาคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ แต่ว่าพลังงานอาจจะสลับตัวตนกันบ้างนะคะ ระหว่างคุณราศีเมษกับเขาคนนั้นที่คุณดิวด้วย แล้วก็ถ้าเกิดได้รับพลังงานนะคะ ที่ไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดนะคะ ให้รับเฉพาะพลังงานบวก หนึ่งไม้เท้า คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟ เนาะ เป็นคนธาตุไฟราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีธนูก็ได้ เป็นคนที่ เป็นคนเก่งเนาะ เป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง เป็นคนเอาจริงเอาจังอ่ะ เป็นคนมองหาโอกาสใหม่ๆนะคะ แต่ว่าน่าจะเคยนะคะ สามดาบ เคยเจ็บปวดรุนแรงเพราะความรักมาแล้ว The Sun The Sun เป็นคน friendly เพราะเคยเจ็บปวดมาก็เลยทำตัวเองให้ friendly ยังไม่ได้จริงจังกับใครเป็นพิเศษนะคะ ยังไม่ได้จริงจังกับใครเป็นพิเศษ The Emperor โห เป็นคนต่างชาติจะอายุน้อยกว่าก็ได้หรือมากกว่าก็ได้นะจ๊ะ เพราะขึ้นมาทั้ง The Sun The Emperor นะ เป็นคนที่หน้าตาดี smart หรือสวย เป็นคนหน้าที่การงานดี เป็นคนที่มั่นคง หน้าที่การงานมั่นคง เป็นคนออกเจ้าชู้นิดๆ แต่ไม่ใช่เจ้าชู้แบบว่าจีบไปทั่วนะ จะมีแต่คนวิ่งเข้าหาเขานะ เขามีมาดอยู่นะ ถึงเขาจะดู friendly แต่เขาไม่ใช่ว่าจะจีบไปทั่วนะ มีแต่คนวิ่งเข้าหาเขานะคะ เป็นคนมีตังค์อ่ะ10เหรียญ เป็นคนฐานะดีเลยนะคะ ทางบ้านก็ฐานะดีนะ ทางบ้านก็ฐานะดี สามไม้เท้า เป็นคนเก่ง เป็นคน ทำงานเข้ากับคนหมู่มากได้ดีนะคะ เป็นนักวางแผน นะคะ โอเค เห็นไหม ทำงานอาจจะเกี่ยวกับเจ็ดไม้เท้า เกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับการเดินทาง มีการเดินทางตลอดนะคะ จะเป็นคนที่เดินทางบ่อย เกี่ยวกับการทำงาน หรือเขากับคุณเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ห่างไกลกันคนละประเทศหรือคนละภาคหรือคนละจังหวัดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดความรักกันครั้งนี้ขึ้นมาอาจจะต้องเป็นรักที่ต้องเดินทางหน่อยนะคะ เป็นคนที่เหมือนต้องเดินทางบ่อยเดินทางตลอดเนาะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกนะคะ เกี่ยวกับคนคนนี้ กับคุณราศีเมษกันดีกว่า The Lover จ้ะ The Lover มีความรู้สึกรักอะ ขึ้นมาใบแรกเกี่ยวกับความรักเลย มีความรู้สึกรัก10ถ้วยโอ้ยมีความรู้สึกรักให้เลยอะนะคะ มีความรู้สึกอยากจะเป็นครอบครัวด้วยนะคะ เจ้าชายถือปลาถือถ้วยโทษทีค่ะเจ้าชายถือถ้วยนะคะมองเห็นปลาแล้วก็เลย สมองก็เลยคิดปากก็เลยพูดไปแบบนั้นเจ้าชายถือถ้วยนะเขามองว่าคุณคือคนของเขาอะ คุณคือคนของเขาคือสิ่งที่ สวรรค์นะคะประทานมาให้เขานะคะ The Magician นะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีเล่ห์กลมี คือฉลาดอะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดดูมีเล่ห์เหลี่ยมดูมีอะไรในตัวเองอะค่ะ ดูแบบไว้ตัวนะไม่ใช่คนที่วิ่งตามเขาอะไรเงี้ยนะ The Hierophant มองว่าเป็นคนมีอำนาจดึงดูดเขาอะ เรียบง่ายแต่มีอำนาจดึงดูดเขา10ไม้เท้ามันทำให้เขารู้สึกแบบ ลุกหรือว่าเข้าหาคุณหนักหน่วงมากอะนะคะทั้งที่ตัวเขาเองอะมีตัวเลือกนะเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเป็นคนที่ดูดีอะสวยหรือหล่อเลยแหละนะคะ นะคะ Judgment เขาตัดสินใจแล้วอะนะเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเลือกคุณราศีเมษเขาจะพยายามเข้าหาคุณราศีเมษเขารู้สึกว่าฟ้าเนี่ย The Hierophant เนี่ยฟ้าเนี่ยประทานคุณราศีเมษมาให้เขาแล้วนะคะ เขาจะ ไม่ยอมแพ้เขาจะลุกหนักมากเลยคุณราศีเมษคือดวงตาดวงใจอยู่ในถ้วยคือปลาตัวนี้ของเขาแล้วนะ โอเคมาดูความสัมพันธ์นะคะ ในอนาคตระหว่างคุณราศีเมษกับเขากันบ้าง ชาวราศีเมษได้พลังงานบวกที่ดีมากๆเลยนะคะ พระราชาถือดาบ เป็นความรักที่เลือกแล้ว ความสัมพันธ์ที่เลือกแล้วตัดสินใจแล้วนะคะตัดสินใจแล้วคิดว่าคู่ควรกันแล้วเจ้าชายถือ ไม้เท้า เห็นไหมคะเขามองไปที่เจ้าชายมองไปที่ปลายไม้เท้าที่มี แสงของดวงจันทร์อยู่คือความสัมพันธ์ รักที่มีจุดหมายนะคะ คือความสัมพันธ์รักที่มีจุดหมาย The Magician The Magician ความสัมพันธ์ที่ฉลาดทั้งคู่ ทันกันทั้งคู่นะคะ มีเล่ห์เหลี่ยมทั้งคู่แหละนะ แต่เขาน่าจะยอมให้คุณนะคะ เขาน่าจะยอมให้คุณมากกว่า เขาน่าจะยอมให้คุณมากกว่า สองไม้เท้า ความสัมพันธ์ที่ เป็นคู่ เคียงที่เหมาะสมนะคะ เป็นคู่ที่มีความคิดทัศนคติต่างๆเนี่ยนะคะ เหมือนกัน The Strength The Strength จะเป็นคู่ที่ อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะต้องยอมลงให้อีกฝ่ายหนึ่ง นะคะ ถึงแม้ว่าจะฉลาดเหมือนกันมีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกันมีอะไรหลายๆอย่างที่เท่าเทียมกัน แต่ด้วยความรักที่มันเหมาะสมครั้งนี้ค่ะ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น จะมีอีกฝ่ายหนึ่งยอมหรือคอยปกป้องกันเสมอๆเลย นะคะ คอยปกป้องกันอย่างเสมอๆ The Chariot The Chariot ความรักที่ห่างไกล The Chariot ก็คือต้องเดินทาง อาจจะเป็นความรักที่จะต้องห่างไกล แต่มั่นคงนะคะ ความรักที่ห่างไกลแต่มั่นคงเนาะ พระราชินีถือเหรียญเห็นไหมคะ ความรักที่ห่างไกลแต่มั่นคง มีความคิดถึง เพราะอยู่ไกลกัน บางทีอาจจะมีความน้อยใจเข้ามาในความสัมพันธ์บ้าง เป็นเรื่องปกตินะคะ มีความน้อยใจในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นชาวราศีเมษนะคะ ในคลิปนี้คุณได้พลังงานบวกมากๆเลยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามการทำนายในวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้เพื่อนๆฟังเพลินๆกันไปนะคะ ส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ หรือเรื่องอื่นๆก็สามารถทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ LINE แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงกำลังใจข้อความคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายขอขอบคุณ มากๆเลยค่ะ